เอาแล้วโอ้พี่เพลงแซงแล้วเหรอ เดี๋ยวลุงถ่ายรูปก่อนเอาหันมา ยิ้มหน่อย วันนี้น้องเพลงมาทำอะไรครับ
มาเที่ยวครับ
น้องพีทมาทำอะไรครับวันนี้
นั่ง
นั่งที่ไหน นี่ตำรวจมาจับแล้วตำรวจมาจับแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ววิ่งหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีได้หนีปีศาจเร็วหนีเลยหนีเลยหนีเร็วหนีเร็วอย่าให้ลุงจับได้นะหนีลุงจับได้ ใครโดนจับได้แพ้เลยเริ่มหนีเอาไปทางตันหรือเปล่าเรียบร้อยปีนขึ้นเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว โอ้ยตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้วทางตันหรือเปล่าเรียบร้อยปีนขึ้นเร็วหนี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 เร็ว โอ้ยตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว หนีปีศาจ ใครโดนปีศาจจับแพ้เลยนะ แล้วแล้ว แล้วแล้วน้องพีทโดนแล้วน้องพีท น้องพีทหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้วแล้ว หนีแล้วแล้ว โดนจับแล้วว่ะ เหนื่อยแล้วเหรอ ไหนไหนเพลงไปดูสไลเดอร์สิไปดูสไลเดอร์สิ ไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้เปล่าตรงไปตรงไป ตรงไปเอาเข้าไปเลย ระวังระวังชนระวังชน ช้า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  นั่นแหละนั่นแหละ นั่งจับ จับเชือกไว้ เฮ้ย จับ โอเคมาแล้ว เย้ นั่นแหละเพลงสไลด์ลงมาเลย เออ ช้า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 
ดูพี่เพลงสไลด์ลงมา
อ่า
เออเด็กอะเนาะไม่กลัวเราไม่กล้าเล่น
อ่า
พี่มาดูพี่เพลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออช้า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 เพลง เออดูโอ้ไปแล้วโอ้ ช้าช้านะระวังตก เดินไปช้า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 ใส่แมสดีๆใส่หน้ากากขึ้นมาปิดจมูกด้วย ปิดจมูกด้วย เออไปไปตะลุยทางไปตะลุยไป ไปวิ่งไหม เอาใครไปถึงปลายทางก่อน เอาไปดูมีอะไรได้ไหม เอาไปสิ โอ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่า ดูลุงดูลุงไปแล้ว ลุงไปแล้ว อ้อมหนึ่งสองสาม โอ้นั่น เอาปั่นสิปั่นสิ ปั่นสิเอาเร็วเร็ววนวนหนึ่งรอบเอาใครชนะแล้ว เอาแล้วโอ้พี่เพลงแซงแล้วเร็ว วนไปทางนู้นวนไปทางนู้น เอาเพลงปั่นมาสิเร็ว เพลงนำแล้วเร็ว เพลงนำแล้วเร็ว นำแล้วเร็ว เอานู่นจุดชนะอยู่นู่น ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ไปสไลด์ไปสไลด์ข้างบนไปสไลด์ข้างบน เอาเร็วเร็วเร็ว มาสอนน้องเล่นสิสอนน้องเล่นสิเล่นยังไง ดูพี่ปื้มร้อน ปื้มใส่หน้ากากไว้นะ โอ้ขี่ม้า โอ้อย่าชนกันอย่าชนกัน พีท
ได้สีเหลืองได้เอาไป ไป โอ้
เดี๋ยวมันจะปล่อยมันจะมีจังหวะปล่อย วางตรงรูอ่ะวางตรงรูน่ะมันจะลอยได้เอาวางไว้งั้นแหละวางไว้ วางตรงรูนั่นแหละ เอาเพลงมานั่งรอตรงนี้เราเพลงมานั่งรอตรงให้มันร่วงใส่หัวเร็ว เอานั่งรอนะ เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ เอาแข่งกันเร็วหนึ่งรอบไปเริ่ม อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่างนั้นเดี๋ยวลื่น อย่าปีนออกทางนี้ออกทางนี้มาออกทางนี้ อย่าปีนทางนั้นอย่าปีนทางนั้นเพลง ปีนไปใกล้ดิ เอาสไลด์มา ระฆังอยู่ข้างบนนะ เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมอ่ะ อ๋อขึ้นได้ไหมเอาใครจะทำได้เอา ดูพี่เพลงพี่ปื้มไม่ต้องปีนเลย เอาสองคนใครจะขึ้นไปได้เอา สองคนใครจะทำสำเร็จ เอาใครจะทำสำเร็จ
เอาไปดิเอาพี่เพลงไปแล้วพี่เพลงเก่งว่ะโอ้ดูวิธีดิว่าพี่เพลงมีวิธีไหม อ๋อเอาพี่เพลงใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จแล้วได้รางวัลเดี๋ยวไปซื้อ
หนึ่งอัน เอาไม่เห็นดังเลย ให้เห็นดังเป้งแล้วให้ดังเป้ง เอาให้ดังเป้ง เออ เอานี่ ดึงดึงดึง เอาเข้าไปสิเข้าไปสิ เออไปเข้าไปเลย เออ ยิง เล็งเล็งให้โดนเล็งให้โดน เล็งเล็งเล็งโอ้ไม่โดน เดี๋ยวมันยิงของมันเองเอาช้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 าเดี๋ยวหัวโขก สายตาเล็ง เออเล็งเล็งเอาเล็งเล็งโดนไหม โอ้ เอาไปไปช้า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  ช้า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 อย่าเพิ่ง ช้าช้านะลงไปดีๆนะ ช้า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 อย่าไปตรงตะข่ายอย่าไปตรงตะข่ายนะ ลงไปทีละชั้นงั้นแหละ
โอ้ยจับน้องดีๆนะ ถ้าไม่มาก็ไปลงทางอื่น เอาถึงยังเออถึงแล้ว
โหดูของพี่เพลงสิ โอ้โหแดงทั้งหัวเลย เห็นลูกกระตาไหมลูกกระตามันอยู่ไหน โอ้โหพี่ปื้ม อันนี้ผสมสีอยู่ไม่ได้ทาสักที
เออเหยียบเลยเหยียบไปเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย
พีทมานะพีทมาเดี๋ยวพี่เพลงจะมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวมันจะกัดเดี๋ยวพี่เพลงจะสไลด์มาแล้ว เออพี่เพลงมาแล้ว ดูพี่เพลงจะออกมาแล้วนะ ดูนะอุ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วป้า
ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงจบคลิปนะครับ สุดท้ายฝากไว้กับเสียงเพลงของหลานผมนะครับ
เห็นน้องเปลี่ยนไป นี่น้องเฟียวเฟียวนะคะ
หวังว่าจะพอฟังกันได้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ